ไหนกาแฟนี่บ่
แล้วก็เห็นว่าหวานน้อย
โอ้โห
ซีโร่เลย
ซื้อมากินคนเดียวไม่ยอมแบ่งคนอื่นเลยครับดูดิ เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากไปเยี่ยมไอ้จ้องยังเนี่ย
โอ้ไปไง
เออไม่ไปออนไลน์ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมไม่เอาสีชมพูอ่ะ
แต่งแต่ง
ฮะ
ดูดูยี่ห้อดูยี่ห้อ
เอาสีชมพูได้ไหมยี่ห้ออะไร
นี่ยี่ห้อนี่
ไหนมียี่ห้อด้วย ไหนดูดิหันนั่นตรงยี่ห้อ โอ้โห มีลิขสิทธิ์ไหมนี่ มียี่ห้ออีกโอ้โหกูละเศร้าชีวิต แน่จริงพ่นสีชมพูไปเลยดิ แหมกินคนเดียวไม่ยอมซื้อแบ่งเราเลยดูดิ นี่ขนมปังโอ้โห ไหนดูดิขนมปังสักตัวดิผมไม่เอาผมให้พี่กินเออกินกินไปโอ้ย
อร่อย มีความสุข
ชีวิตลำบากจริงเนาะข้าวสารไม่มี โอ้ย นี่มีอะไรจะให้บ้างเนี่ยตัวนี้ มีอะไรจะบริจาคไหมสักตัวหนึ่ง โอ้โห บริจาคนั้นสักอันไปนู่นนู่นนู่นน่ะไม่มีใช้เลยนะ มีทางเอมี
ไหน
อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำยา
ล้างมือ
ล้างแอร์
โอ้ล้างเอนึกว่าล้างมือล้างมือได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้อีก เออ ทีหลังอย่าพ่นสีส้มนะเอาสีชมพูไปเลย แหมมีตราด้วยครับเนี่ย ป๋องสุรินทร์สองพันยี่สิบสี่โอ้โห ทำไมไม่ลงวันที่ไปด้วยแน่จริงอ่ะ เออมี โอ้โห เอาทานสักอันนี้ทานผมพังอ่ะ ไปชัดไปแต่เช้าลืมเลย เออ ไปไปถอด
เอาไหน
ไอ้ชาร์จ
เดี๋ยวอีกกินก่อน
ถอดยังยังบ่โอ
มันเย็นก่อน้
ยมัวได้กินเมื่อไรจะเสร็จ
เออให้เครื่องมันเย็นก่อนไม่ด่วนอะไร
ให้เครื่องหรือคน โอ้โหเราจะเปลี่ยนไอชาร์จครับ แล้วไอ้ท่อน้ำใส่ไว้ทำไมน้ำนี่โอ้ยดูมีน้ำอีกเตรียมไว้โอ้ยดูแบตเตอรี่เขา หนึ่งธันวาหกหกกับแบต มีจราคนด้วยนะดูดิ อือหือ แย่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  ต้องถอดขั้วแบตก่อนไหมหรือถอดอะไรก่อน
โอ้เดี๋ยวใจเย็น
โอ้มีท่อน้ำมีสายรัดรัดอีกโอ้ใครทำให้บอกเอาสายรัดงี้รัดโอ้ยอย่าไปทำเลยอายเขา เออ เออเออนี่ถ้านี่แน่นก่อนแล้วนี่ทีหลังก็อยู่ เออที่มันหลุดเพราะไอ้ตัวนี้แหละ
มันไม่เคยหลุดจากทางนี้นะมันหลุดแต่ทางนี้
ตัวนี้บอก
เออหลุดทางหม้อน้ำเนี่ย
เออ เอาเหล็กค้ำไว้ดิเอาเหล็กเชื่อมตรงนี้
เอาไว้ทำไมมันอยู่ของมันแล้วตอนนี้
เอาเหล็กเชื่อมแล้วค้ำไว้เลย
มันอยู่ตัวแล้วตอนนี้ มันได้ไปไหนแล้วมันอยู่ตัวแล้ว
เออ เอาเหล็กเชื่อมแล้วค้ำไว้
มันอยู่ตัวแล้ว
นี่นะ
ตอนนั้นมันยังไม่อยู่ตัว
งั้นเอาสว่านเจาะเนี่ยเอาสว่านเจาะแล้วรีเวทย้ำ
มันนิ่งแล้ว อืม
เออนี่เปลี่ยนบ้างหรือเปล่าน้ำมันเนี่ย มันสกปรกอ่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาจะเปลี่ยนอยู่
นี่นะโอ้ย
เดี๋ยวยกชุด
เออ
ไล่ทั้งระบบ
ถอดไดชาร์จถอดยังไงเนี่ยแล้วไอ้นั่นกระป๋องอะไรสีชมพูอ่ะ
กระป๋องน้ำน้ำใส่หม้อน้ำ
โอ้โห
น้ำฉีดกระจก
อะไรจะขนาดนั้น
นี่ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่น้ำน้ำสรองผมเยอะ
โอ้ยตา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 ย
ไว้ล้างมือก็ได้
โอ้ยตายตายตายทำไมไม่เอาน้ำมันจากถังออกเลย เออ
มันไม่เป็นไรหรอกน้ำมันเย็น
นี่ นี่นะ โอ้ยตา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 ยวันอันนี้ปีหกเจ็ดแล้วพี่ไม่ใช่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงจะต้องสำรองน้ำโอ
เอ้า
ยกเครื่องออกเอามอเตอร์ไฟฟ้าใส่มาได้ไหม มีตราสติ๊กเกอร์วันนั้นหาไม่เจอสติ๊กเกอร์ที่ให้มาวันนั้นไม่รู้วางตรงไหน เดี๋ยวอนาคตจะใส่มอเตอร์ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเขายกเครื่องออกเอามอเตอร์ไฟฟ้าใส่ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เห็นเห็นในรถเมืองนอกที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วกดเอามือกดแล้วเห็นอิจฉามันชิบหายเลยเนาะ
กดอะไร
ไอ้กดเกียร์เขาเกียร์หนึ่งเกียร์เออเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอ่ะ
กดเปลี่ยนเกียร์วะ
เอานิ้วกดเงี้ย ไอเราเห็นแล้วโอ้ตายเลย น่าเป็นไม่มันไม่ใช่เกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์มือธรรมดาแต่เป็นเนี่ยไม่ต้องใช้คนไงใช้ไอ้นั้นแทนอ่ะ
ทำเล่นทำทาง อ๋อ ยาก
ไม่ต้องใช้มือตันใช่ไหมน่าจะกดแล้วก็มีแบบเนี้ย กดแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็เทน
ที่จะเป็นจอยสติ๊กก็ได้แต่เขาไม่อยากทำก็อยากกดทำเท่
นั่นแหละ
กดปุ่มเมา
เกมนอกอ่ะ โอ้แล้วผมจะถ่ายยังไงให้ครบนี่ฮะ ถอดตัวไหนก่อนเนี่ยถอดไหนง่ายๆก่อนเนี่ยสักสองตัว
เดี๋ยวก็ที่
ไม่เดี๋ยวผมถอดให้เอาไปถือกล่องมา เอาไปแจมามีไปแจไหม ไม่มี
ห่วงอะไรมันเอา
มีไปแจไหม
นี่เดี๋ยวผมกินกาแฟก่อน
ไม่ถอดแป๊บเดียวถอดถอดแค่สองสามนาทีให้มัน ให้มีผมไม่มีอะไรถ่ายคลิป
โอ้ยตายตายตาย
อืม โอ้น้ำมียี่ห้ออีกเออเออถอดสักสองนาทีก่อน
เออเดี๋ยวหาไปเจให้
เออไปเอาแจมาเดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดให้เองก็ได้เอามา เป็นไดชาร์จครับ คุณนี้ทำง่ายอยู่ ถอดน็อตนี่ออกก่อนหนึ่งสองสามสี่ครับถอดสี่ถอดสายไฟนี่ออกก่อน กดปุ่มความร้อนอันนี้เขาต่อต่างหากเห็นไหมต่อสวิตช์ความร้อนต่างหากเนี่ย เวลาเครื่องร้อนหรือน้ำแห้งไงบางทีอันนี้ไม่เตือนครับ เล่นต่ออันนี้เลยต่อฝาสูบเลยเห็นไหม ติดความร้อนเนี่ย ต่อฝาสูบเลยครับ
อย่าหาที่มือพี่ครับมือผมเหรอ
ต่อฝาสูบเลยให้มันขึ้นอยู่นี่ครับ นี่ขึ้นอยู่ไหนนี่จอนี่มั่งขึ้นจอไหนไม่รู้ในจอนี้แหละเปล่า โอ้โห โอ้โห โอ้ยมรดกมีน้ำส่วนตัวอีกเออไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวดูก่อน ไหน เอาถือดิผมจะถอดให้ถอดตัวไหนก่อนถอดนี้ด้วยไหม
ถอดไหม
ถอดเอาถือกล้องเดี๋ยวถอดให้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาทานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดับ อ๋อร้องอีกร้องทำไมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ชัดไหมให้ชัดด้วยนะ ถือดีเดียวโทรศัพท์ผมเสียหาย ตอนนี้สองตัว โอ้มัดอะไรเยอะแยะ มัดเอาถ้วยเหรอฮะ
ตัดตัด เอา
ตัดบ่ ตัดตรงไหนนี่นะ นี่อะไรเบอร์อะไรเบอร์สิบเหรอ ได้ไหม
ได้แต่ผิดประเภท
โอ้ผิดประเภทเหรอ
ใช้เครื่องมือผิดประเภท สีดำมาตัดออกให้หมด
ตรงไหนอันนี้นะโอ้ สองตัวละ ผมไม่มีสายรัดนะสายรัดผมหายหมด
พอแล้วแค่นั้นแหละ
มันถอดเบอร์สองไม่ได้ต้องถอดตัวนี้ตัว
เออก็ถอดไปอีกว่ะที่ดำอ่ะ
เนี่ยเบอร์สิบเนี่ยมีแต่มีปากกาเบอร์สิบ
รู้อยู่ในนั้นแหละ เทมาดู
ต้องถอดขั้วแบตก่อนไหม
ถอดถอดไปไปนะ
ถอดตัวไหน
ตัวบวกนั่นแหละ
นี่นะ ถอดลบไม่ได้
ถอดไม่ยากแต่ข้อแบตผมอันนี้มันนี่จะถอดให้
ถอดนี่นะ ถอดถอดถอด โอ้ยพอพอพอเออ ต้องเอาอะไรคลุมไหม
ไม่ต้องหรอก
ตัวมันช็อต
มันไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก
ตัวมันช็อตแล้วไอ้เซ็นเซอร์มันจะเสีย มีเซ็นเซอร์ไหมตัวนี้
มี
โอ้
ช็อตแล้วตัดเลย
ตัดเลยนะ
ตัดแล้วก็มีปุ่ม reset มันเห็นไหมมีปุ่ม reset ด้วยเห็นไหมนี่นี่ปุ่ม
ไหน
reset มาข้างๆอ่ะนี่ข้างๆแบตเนี่ย
นี่นะ นี่นะ ไหนนี่นะนี่นะ
เนี่ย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 ข้างๆอ่ะเนี่ยล้วงมือเข้าไปในช่องอ่ะ
นี่นะ
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างๆสายท่อน้ำอ่ะ
นี่นะ ไม่รู้โอ้
เห็นไหม
ไม่เห็นอะไม่รู้
เห็นน่ะนะตรงท่อน้ำตรงท่อน้ำมัน
ไหน
power อ่ะ
นี่นะ
เห็นท่อน้ำมัน power ไหมแล้วเห็นแบตไหม
นี่นะ โอ้
ดูดีๆนี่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 
ไม่รู้หรอกยาวยาว ไหน
นี่
โอ้นี่นะ
เออปุ่ม reset
โอ้ ไม่ต้องไป reset อะไรอย่างนั้น
ไม่ต้องกลัวหรอกถ้ามันช็อตมามันตัดเลย
โอ้มีอีกเหรอ แล้วทำไมไม่
ใช้เกินมันก็ตัด
แล้วทำไมไม่ทำให้ผมสักอันหนึ่ง
เนี่ยมัน ของพี่มันโบราณของผมมันรุ่นใหม่
วันนี้วันนี้เจาะนั้นให้ด้วยแล้วก็ดูไอ้ตู้ให้ด้วยนะ
ลิเธียมฟอสเฟต
อืมไม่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 สมองผมไม่รับ อันนี้ทิ้งหรือเก็บไว้
เก็บของแท้
เออ
ผมนิยมของแท้
ของไว้เนาะ ได้ไหม
ไปใส่ไปทำไงก็ได้
ตัวไหนอีก
เบอร์สิบสอง
อ๋อเยอะจังวะโอ้ มันรู้ไม่ได้
นี่เบอร์สิบสองขามนะออกก่อนก็ได้มันเกะกะ
เอาขานี่ออกดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะ เอานี้ออกดีกว่าตอนใส่ใส่ง่ายนะ เรานึกว่าถอดง่าย
ไม่ยากหรอกยากอะไรเนาะ
มีแบบตายไหม
ผมถอดมาแล้วสามสิบเที่ยวแล้ว
ตาย เดี๋ยวเอาตายเลย ตายเบอร์สิบตายเบอร์สิบ แต่โยกแรงเนี่ยโยกเสีย โยกแรงเดี๋ยว ตัวนี้ใส่ผิดอ่ะตัวยาวต้องอยู่ข้างนี้ตัวสั้นต้องอยู่
อืมถูกแล้ว
ไอ้ผิดนั่นเนี่ย
ไม่ได้ผิดดอกถอดสามสิบแปดรอบแล้วคันนี้
ไอ้บอ
ถอดจนจำได้ทุกเม็ดแล้ว
ทอด ทอดทำไมเยอะแยะ นี่เห็นไหมถ้าไม่ลองมันชนแล้วเห็นไหม เอ๊ชอบเถียงผม ช็อตมานี่ อี ซี ยู เสียเลยนะคันนี้ ใน อี ซี ยู อยู่ไหน อยู่ข้างในเหรอ เออ จริงแกะตรงนี้ก็ได้ครับ
เห็นไหมหนึ่งเงาวับเลยแม่รถหนึ่ง ที ดี ยี่สิบเจ็ด
อื
ฝาโครเมียม
ม อืม
แต่เดี๋ยวก็ใส่ไดชาร์จโครเมียมอีก
นี่นะ
เออไม่ใช่ธรรมดารถนี้
หาเรื่องกูแล้วงานนี้ แล้วนี่เป็นไรในชาร์จ
มันไม่ได้เป็นไรหรอก
เปลี่ยนเฉย
เปลี่ยนเฉยๆนี่แหละ
ให้ผมได้ไหม
เข้าใจไหมว่ามันถึงระยะเวลาหนึ่งจะทำอะไรมันก็ได้
มันเสียเหมือนเหมือนคนหรือเปล่า
เออ
เออ
เขาเรียกว่าแต่ง
ปกติว่าในชีวิตเอง
เออ
ฮะ
เราไม่ได้แต่งตอนใหม่ตอนใหม่มันดีอยู่แล้ว
ไม่ชีวิตแต่ปกติไหมตอนนี้
ไม่ปกติ
เครียดไหม
อืม เนี่ยถึงแต่งไงมันถึงเวลาเวลาหนึ่ง
นี่นะเบอร์สอง
ไม่ใช่ซื้อรถมาใหม่ๆป้ายแดงเอามาแต่งมันมันดีอยู่แล้ว
โอ้ ครับครับครับ นี่ใช้อะไรตัวทีนะ
ตัวทีก็ได้แล้วแต่พี่
นี่นะ โอ้เสียไหม โอ้โหใช้ได้อยู่ เออให้
เสียแค่มันเสียไป
ให้ถอดกี่ตัวเนี่ยถอดทั้งสี่ตัวไหม
ถอดไปเลยมันได้ให้โล่งๆทำงานล้วงมือสะดวกสะดวก
ถ้าผมถอดสามตัวพอแล้ว
อืม
เดี๋ยวใส่กระป๋อง ใส่กระป๋องไว้นะเป็นน็อตแท้ครับหายาก
ครับครับครับน็อตแท้
เฮ้ยกูก็เศร้าชีวิต ไม่ไปซื้อรถอีกคันหนึ่งมาถอดน็อตเลยจะได้น็อตแท้
อืม
อันนี้น็อตเทียมอันนี้ ต้องทิ้งดิ
เสียไป โอ้เราซื้อซื้อสีมาพ่นใหม่เลยเว้ย
เอ้ยหาเรื่อง
โอ้ย
ถอดสามตัวพอแล้วนี่นะ
เออกี่ตัวก็ได้แต่มันโล่งๆสบายมือ
ผมเก๋า ผมเก๋าอ่ะ
อืม
นี่เบอร์อะไรสิบสี่เหรอ นี่เบอร์อะไร เบอร์สิบสองมั้ง สอง เบอร์สิบก็สิบสองว่ะ
สอง
ส่องให้เห็นน็อตเลยเห็นไหม มีแหวนไหม
เห็น
ผมมีแหวนด้วย ใส่กระป๋องด้วย ไม่มี จบละ อันนี้ด้วยวะ
แจ็คด้วย
นี่เบอร์อะไรแปดวะ
ไหน
นี่
ไม่มีหรอก
นี่มีถอด
อ๋อไอ้ตัวนั้นยกมาทั้งชุดเลย
ไม่มันต้องถอดสายไฟออกตัวนี้
ก็ดึงแจ็คออกแค่นั้นเอง
โอ้ โอ้ไม่ออกนี่อะไรนี่เบอร์อะไรสี่วะ สี่เดี๋ยวหาสี่ก่อน สี่แป๊กๆไหมไม่มี
มีมีมั้งมีมีมี ไอ้ก๊อกแก๊กมี
นี่วะ โอ้โหมีสิบสี่แก๊กๆโอ้ไม่เคยฉีดโซนิกเลยฉีดหน่อยดิทีหลังอ่ะ
ช่างหัวมัน
ไม่เข้าออกอ่ะ โอ้โหมีกุญแจ เอ้นี่ของผมเหรอ
ของพี่ทั้งหมดเลยแหละ
ผมไอ้แก๊กๆนี่ผมว่าจะซื้ออยู่ แต่ดูแล้วไม่น่าซื้อ ผมใช้
ผมว่าใช้ยากเลยไอ้ไม่งอเงี้ย
ผม ผมใช้ไม่เกินห้าครั้งหรอกพัง สู้นิ้วไม่ได้ ว่า ถอดไดชาร์จครับ ถอดง่ายเนาะออกแบบมาใช้ได้เลยอะ โอ้ร้อนนะลืมพัดลมมา เราต้องใส่กระป๋องไว้เดี๋ยวเจ้าของไม่เอาอีกโอ้ไม่เข้า
อย่าไปยัดเดี๋ยวเอาไม่ออกอีกวางตรงไหนก็ได้วาง
อ๋อไม่ออกสภาดิโอ้ เดี๋ยวเย็นนี่ นี่อย่างนี้จะได้ไม่หาย ตัวไหนต่อไป หมดแล้วเนี่ยเหลืออะไรอีก
ข้างล่างสองตัวเนี่ยจบ
ตัวไหน ข้างล่างไงนะ
อืมแค่นั้นแหละ
โอ้เดี๋ยวเอาสูตรผมดีกว่า
เอาสูตรไหนมามา
สูตรผมเดี๋ยวถอดสูตรผม
ก็จะสอดทั้งแท่นมันนะ
เนี่ยยกขาออกเลยสูตรผมอะ โดนเซนเซอร์หักออก ไม่โดนนะ หลบได้ อืม อืมเข้าเปล่า โอ้ไม่ผิดข้างเดี๋ยว อืม อืม โอ้ โดนเซ็นเซอร์แตก นี่นี่เหมาะเหมาะใช้ตัวนี้อยู่ น็อตต้องเก็บไว้ครับเดี๋ยวเจ้าของมีปัญหาเรื่องน็อตอีก แต่ผมถอดอย่างเดียวนะตอนใส่ไม่ใส่ให้นะ
ก็ไม่ได้ว่า
สูตรนี้ดีที่สุด คือคุณไม่ต้องไปคิดอะไร
มันมามันก็ได้ออกแต่แท่นนั่นแหละ
ไม่มัน มันดีไงมันโล่งเวลาทำงานอ่ะ อย่าเถียงผมเลยผมเป็นช่างมาสามสิบปีแล้ว
อืม อืม
ห้ามเถียง เออ ต้องเชื่อต้องเชื่อผม
อืม
ผมถอดได้แค่นี้แหละ
อืม
ผมเรียนมาแค่นี้ ไอ้ข้างล่างไม่เคยถอด ไม่รู้ถอดยังไงรุ่นนี้ อ๋อจบ
จบ
ครับถอดได้แค่นี้แหละข้างล่างไม่เคยถอด
จบแค่นั้นแหละ
ข้างล่างให้เจ้าของถอดเองครับ ถอดสายไฟให้ดูเป็นตัวอย่างเลยสายไฟอ่ะ เออถอดสายไฟให้ดูเป็นตัวอย่างเลย นั่นแหละ วางขาดอ่ะดึงดีๆโยกซ้ายโยกขวาหน่อยโซเน็กคิดได้ไหม
โอ้ยรถผมมันชุ่มน้ำมันอยู่แล้ว
เอาอะไรมาตัดมาเอาครีมมา
ไม่ต้องไปซ่อนเองดอก ที่ไม่มี
เออ
ที่ไหนเนาะครีม
ครีมไม่รู้อยู่ไหนเออนี่ในกระป๋องผมมีในลังผมมีอยู่ ถอดเบอร์แปดนี่ด้วยตัวหนึ่ง เอาเบอร์แปดมาด้วยตัวหนึ่ง เอาครีมตัดดิ ครีมตัดมีอยู่เนี่ยนี่ครีมตัดนี่นี่ เออนั่นได้เหมือนกัน ครีมตัดอยู่ไหนตัวเห็นเบอร์แปดกี่ไหมนี่เอา เบอร์แปดเดี๋ยวหาครีมตัดก่อน ใครเอาครีมตัดไปไหนวะ ไอ้คนชอบเอาออกจากลังนี่เก่งจริงๆเดี๋ยววะโอ้ยอมมันเลย มันจะเอาออกไปทำไมเนาะนี่ตัด เดี๋ยวตัดก่อน เอาตัด โอ้
ตัดไร
ตัดแล้วนะ
อืม
ครีมแล้วมันนี่ไอ้ครีมนี่ส่วนตัวผมไม่ให้ใครใช้เลย เออ
แปดมาทำไม
แปดแปดถอดนั่นแล้วถอดไอ้ไอ้ไดอ่ะ มันต้องใช้เบอร์แปดตัวนึง
อ๋อ
เออ
มามามา
อย่าเถียงผมสิ ชอบเถียงผมผมช่างมากี่ปีแล้วอย่าเถียง เออ อืมเขาเรียกอะไรนะเซ่อเซ่อนั่นนะเขาเรียกอะไร สายดินบ่
เฉย
นะเออแปด ถอดได้ชาร์จเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาดูกัน ตัวอย่าง ตัวอย่างตัวอย่างอยู่นี่ เออตัวอย่างอยู่นี่ครับ อืม เดี๋ยว วางนี้ได้ไหม ได้ไม่โดนโคเบ็ดนะไม่โดน เนี่ยตัวอย่างครับนี่เบอร์แปดอยู่ตรงนี้ตรงไหนเบอร์แปดเมื่อกี้ เออ นี่อยู่นี่ครับ นี่ตอนนี้กำลัง
ส่วนนี้ผมก็จะไปแต่งอีกรอบหนึ่ง
นี่ตรงนี้
เก็บไว้
เบอร์สอง
เอามาใส่นี่มาอันนี้
ใส่ไหน มีด้วยบ่ อันนี้เขาเรียกอะไรคอนเดนเซอร์ ไม่มีอันนี้มีที่ใส่ไหนเออใส่มันอยู่ข้างบนไงตำหลักมันไม่อยู่ข้างล่างกันหรอกอันนั้นใส่ผิด
มันคนละรุ่นกัน
นั่นแหละ เออใส่ผิดยอมรับว่าผิด
มันไม่ใช่ของมันเนี่ยนั่นน่ะ
นี่นะโอ
นี่ของมัน้นี่
อันนี้ของมันเลย โอ้
อันนี้ modify มาแล้ว
ร้านใดตรงข้าม ร้านใดตรงข้ามเห็นหนาวเนี่ยมาซ่อมไดแข็ง เออ โอเคนะดีๆหน่อยเดี๋ยวสายไฟขาดโอ้มีที่รัดสายไฟอีก
นี่เห็นไหมนะ
ธรรมดา
เห็นไหมนะ
โอ้เข้านี้นะโอ้
ร้อยแอมป์เห็นไหม
ไม่ไม่ใส่ได้ไหมนี่อันนี้ร้อยเอ็มหรออันนี้ไม่ใส่ได้ไหม เขาเรียกอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไร
มันเขาเรียกว่า คอนเดนเซอร์เป็นตัวเก็บประจุทำให้ค่ามัน
คอนเดนเซอร์เก็บประจุ
ให้ไฟมัน อะไร
ให้ไฟไม่เกินบ่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ไฟเกินมันเขาเรียกคุมกระแส
โอ้ครับครับเอาข้างล่างถอดเอง ผมถอดไม่เป็น มีเบอร์สี่สองตัว ผมรู้แต่ผมถอดไม่เป็น อืมถอดปลั๊กไฟก่อนครับ ยกซ้ายยกขวาต้องแรงเยอะๆครับ แรงน้อยดึงไม่ออก ต้องใช้โซนิกขีดหน่อยอ่ะ มันจะลื่นปื๊ดเลยอ่ะ ถอดได้ชาร์จครับ
สรุปว่าไอ้คีย์ไม่ถอดน่ะไม่รู้ไปทิ้งไหนเนี่ย
เพราะว่าที่ที่จะให้ผมวันนั้นนะไอ้ที่จะให้นะเออ
ไม่รู้เอาไปทิ้งไหนพอจะรีบไม่ได้ใช้
เออบอกแล้วตอนตอนตอนเราขอไม่ให้ทีนี้หายสมหน้าเออสมแล้วไอ้ตอนเราตอนเราขอไม่ให้
ซื้อมาใช้เล่นได้แป๊บเดียวไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เออไอ้ตอนเราขอนี่ไม่ให้ ทีนี้สมแล้วครับ อืม
เริ่มไม่มีอะไรสำหรับบีบเลย
เออเป็นไรหรอกถอดไป ถอดมือไป ไอ้ไก่ให้ไปซื้อน้ำหายไปเลย เดี๋ยวกินขนมก่อนครับมีคนซื้อขนมมาฝากอยู่ ไก่ไปไหนวะ ไอ้ไก่ เอ้ย โอ้ ขนมก่อน โอ้ยแกะไงวะเนี่ยทีหลังแกะให้ด้วยนะซื้อมาฝากแล้วไม่ยอมแกะให้ อืม แฟก่อน โอ้ไม่มีน้ำตาลครับ อือหือ ซีโร่จริงๆอ่ะ
ซีโร่เลยนะแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่จืด
อืม บอจืดหรอก
แค่น้ำตาลน้อย
นั่นแหละ โอ้ย ถือถือแป๊บนึงเดี๋ยวผมแกะถือแป๊บเดียว ถืองั้นแหละถืองั้นแหละไปทางนู้นแหละไม่ต้องไม่ต้องหันมา หันมาเดี๋ยวเขาจะเห็นมือเราเห็นมือช่างไม่ไหวกินไม่ลง เพราะช่างแต่ละคนไม่ล้างมือครับ อืม ไปยัง
ใจเย็นพี่ทำไปเรื่อย
ถอดดีเนาะ เดี๋ยวเขาเสียหาย
ผมทำใจร้อนผมทำอยู่บ้านนะแหละ
นี่
ทำไมมีเพื่อนคุยได้นะ
อืมฮึ แล้วทำไมไม่ไปหาคนอื่นเหรอ
นี่ผมไม่มีใครคบด้วยแล้ว
อืม
แถวบ้านผมไม่มีใครคบด้วยแล้ว
อืม ไม่มีครับอืมแต่ผมตายไปทำไงเนี่ย เอาสองตัวเอง
ก็เหมือนเมื่อก่อนผมไปซอยเล่าจ๋าทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปแล้ว
อืม
ไม่มีเพื่อน
อ๋อครับครับ
เพื่อนไปหมด
อืม
ผมเลยต้องมาที่นี่ถ้าเพื่อนที่นี่ไปอีกผมก็ไม่ไปไหน
ไปหาใครคนนั้นจะตายทุกคนว่างั้นเถอะอืม ยากหน่อย อย่างผมเนี่ยยาก เอาใช้พานนี่รวมก่อน
ก็นั่นแหละจะทำให้มัน
เอามือกดเลย อืมอืมเอาละ ตรงนี้ซ่อมง่ายอ่ะ
มันร้อนปัญหาผมยังไม่อยากทำเพราะมันร้อน
ไม่ร้อนแล้ว อืม โอเคไหม
มันโอเคอยู่แต่มันยังจับอะไรไม่ได้
อืม
มันก็มาข้างหน้าไว้ก่อนเย็นกัน
เออโอ้
ไม่ด่วนอะไรนักหนา
ครับเอาไอ้ชาร์จ เอาตัวยางมาดูเลย
ไหนตัวอย่าง
เมื่อถือมา อืม วางเนี้ย อืม ถอดแล้วครับ ถอดมาได้ตัวอย่างเป็นอย่างนี้ครับ น็อตไหนเมื่อกี้น็อตนี่สองตัว
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ยังล้วงไม่ได้มันร้อน
อืม นี่เหรอโอ้ครับ โอเค วางไว้เดี๋ยวตก เอาวางข้างล่างเดี๋ยวตก
ไม่ตกแล้วอยู่มันละ
อืม